สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในซองจินอูนะครับผมใน Solo Leveling Arise นะครับ วันนี้คนถามมาเรื่องทองนะครับผม <laughs> พูดเสียงเข้มเลยใช่ปะทองหาจากไหนบ้าง อันนี้หมีรวบรวมให้นะครับ แล้วก็เอ่อวิธีที่ทำทำทำยังไงให้หมีมีเงินเหลือใช้เหลือกินนะครับ อ่ะ อันดับแรกคือ quest กิจกรรมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตาอักษรเหลือแล้วมันไม่ไหวจริงๆก็แนะนำนี่ครับแลกตังค์ได้เลยครับ เห็นป่ะพันหนึ่งพันห้าหมื่นก็จะมีโอกาสสุ่มออกมานะครับ ก็ถ้ามันร้อนจริงๆก็กดได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะแลกรูนกันก่อน แต่ก็ไม่ค่อยออกหรอก อันนี้เขาไปเล่นครั้งแรกจะได้เงิน สามพัน บาทด้วยโหเยอะมากเลยเนาะโหว้าวอันนี้ได้คอนด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ยทัวร์นาเมนต์เกตฮะมีติดอันดับสิบด้วยเหรอ ทั้งที่หมีแทบไม่ได้เล่นเลยเนี่ยนะ คือหมีทำสิบห้าเกมมาเนี่ยหมีแทบไม่ได้เล่นเลย โอ้โหยังติดที่สิบได้เหรอวะเพื่อน อ๋อ น่าจะ น่าจะเป็นคนที่ลงเกรดเยอะที่สุดหมีติดอยู่อันดับสิบ อันนี้แหละคือเหตุผล เดี๋ยวหมีจะบอกให้ฟังด้วยทำไมบางทำไมมีเงินกับเลเวลและอัพของไว อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตไล่ดูนะ ไอ้ตรงนี้ไม่มีเงินนะครับ คือมันเยอะมากระบบ อาจจะต้องแบบ แต่ว่าหมีดูมาแล้วรอบนึงแต่มันเยอะจริง เอ่อ เดี๋ยวจะพยายามเอาแบบหาเองก่อนนะครับ เอ๊ะผลงานจำได้มันมีเงินนะ มันมีเงินนี่ไง เนี่ยเพื่อนๆลองดูเลยครับ เห็นอะไรที่เป็นเงินเพื่อนๆกระโดดทำให้หมดเลย เป็นเงินเป็นทองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยวิจงวิจัย มี hunter บรรลุเลเวลสามสิบ สิบคน เพื่อนๆก็ทำไงครับ ไปอัพเลเวลครับ สิบคน แต่ไปอัพตัวที่ต้องใช้นะ ตัวที่ต้องใช้นะครับ ตัวไหนไม่ต้องใช้ก็ช่างมันนะครับ เอ้า มีอัพเลเวลอ่ะตะกี้ อ๋อ อัพแล้วนะไปสามเจ็ดแล้ว นี่บอกจริงนะ ถ้าหมีมีเวลาเล่นนะ แป๊บเดียวหมีสี่สิบกว่าไปนานแล้ว เอาหมีพูดตรงๆเลยไหม นี่ไม่มีเวลานะ เนี่ย ไอเกมไอ้นั่นอะอะไรนะ เอ่อ ยัดด้าเขาจ้างหมี หมียังไม่ไปทำไกด์เขาเลยเนี่ยสองวันแล้วเนี่ย เขาเขาเขา เขาจะปลดกูเปล่าไม่รู้เนี่ย เอาเลยว่าสามสิบครับ พยายามเน้นตัวที่เราต้องเล่นนะ อย่างพวกคุณทรง เอ่อ น้องผู้หญิงผมส้ม เดี๋ยวมันต้องเล่นใน quest นะครับ ก็จัดไปครับ สิบคน โอ้แต่ว่าอัพพวกนี้ก็ไม่ค่อยดีเสียเงินเยอะนะ <laughs> ไม่รู้ว่าอัพไปที่จะเสียเงินเยอะกว่าเดิมป่ะนะ นี่กี่คนแล้ว น่าจะน่าจะถึงแล้วมั้ง อืมเกินแล้วแหละ นี่เห็นไหมได้ quest แล้วโอ้โหโดนไปกี่แสนมาแล้วเนี่ย <laughs> คุ้มไหมเนี่ย เอาเป็นว่าทำทำ quest เห็นไหมเคลียร์ gate ทั่วไปเนี่ยมันจะได้ดัน คือตังค์ที่หมีได้มาได้จาก gate ครับ gate เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพูดถึง gate เลยแล้วกันมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพูดตรงนี้ให้จบก่อน เดี๋ยวลืมนะครับ มันเยอะนะรายละเอียดเกมเนี้ย ต่อไปสมุดภาพ อันนี้จำไม่ได้ว่ามีเงินหรือเปล่า แต่บางอันก็มีนะ อ๋อ อันนี้ได้ร้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไหนๆก็ขอรับเลย อ๋อ ส่วนใหญ่ตรงนี้ได้เป็นเพชรหมดนะครับ ก็ขออภัยทีฮะ อ่ะนี่ไงได้เงินจริงด้วยหมีจำได้เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยของสะสมอะไรพวกเนี้ย เอ่อ วิหวีรชน <laughs> ก็ได้แต่มันได้น้อยนะ แต่ก็ได้มาก็ดีนะครับ ตั้งกล้าคานจับที่ผลิตนี่มันผลิตอาวุธนะไม่เกี่ยว อาวุธไม่เกี่ยวนะครับ อืม อ่ะใครอยากให้หมีทำไกนี่ไหมตัวละครตัวไหนที่ควรทำอาวุธ ตอนนี้มีแค่พี่แว่นที่ได้ฟรีจากกิจกรรมใช่ไหม อ่ะต่อไปในส่วนการส่งส่งทีมจุดเอ่อ ขุดเจาะนะครับอารีที่สักนิดหนึ่งนี่เห็นไหมได้เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต่มันกดได้เรื่อยๆนะ เพื่อนๆว่างก็ควรมากดด้วยนะครับ มันจะได้รายการที่ส่งทีมไปเนี่ยเห็นไหมสามห้าสี่สิบเนี่ยพยายามส่งบ่อยๆนะครับ มันได้ตังค์นะ รวมๆก็ได้เยอะอยู่นะครับ ทั้งวันนะนะ ต้องขยันนะเกมนี้ถ้าเป็นสายฟรีนะ แต่ถ้าสายเติมมันก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เอ้ยความขอร้องพิเศษ อ๋อ ไม่ อันนี้ไม่ได้เงิน อันนี้ไม่ได้เงิน เนี่ย Battle Card เพื่อนๆอย่าลืมมาอัพด้วยครับ ถ้าพลังถึงเนี่ยมากดจะได้เงินทีหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไปเรื่อยๆนะ ค่อนข้างดีมากนะครับ โหมดฝึกสอนเนี่ย อันนี้คือการหาเพชรเลยครับ แต่ว่ามันมันไม่ได้เงินนะ เห็นไหมเนี่ยแค่มากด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 ให้เสร็จแค่นั้นเอง อันนี้ก็ได้เพชรนะครับ ไม่น่าจะมีเงินนะ ถ้ามีจำไม่ผิด โอเค อ่า เดี๋ยวเอาเป็นว่า เอ่อ ต่อไปก็คือการลุยดันครับ การลุยดันคอนเทนต์เนี่ย ทำไม่หมดเลย ส่วนใหญ่มันก็ได้ตังค์หมดแหละ แต่ว่า story จะได้เยอะนะครับ story จะได้เยอะนะ เพื่อนๆพยายามไปไกลที่สุดนะครับ เอ่อ ของรางวัลมันไม่เขียนซะด้วยว่ะ โอ้ย อันนี้มีจบไปแล้วนี่หว่า แล้วมีกดเข้าไปทำไมก็ไม่เข้า อันนี้ไม่ได้เงินฮะ แต่มีจำได้เวลาจบมันจะได้เงินนะครับ แต่มันไม่ได้เยอะมาก ก็พยายาม ไปด่านให้ไกลที่สุดแล้วกัน อย่างน้อยมันก็ได้เงินนะครับ อ้าว อันนี้หมีเข้าได้แล้วนี่หว่า สัตว์ร้าย ก็อย่างที่บอกครับ พยายามเคลียร์ story ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ อ่ะต่อไปก็คือเรื่องเกรดแล้วครับ อันนี้แหละ อันนี้แหละ อาจจะต้องมีเติมบ้างนะ แต่คือหมีจะแนะนำนะครับสำหรับสำหรับของหมีหมีนะครับทำไงได้เยอะ อ่ะเพื่อนๆดูกลางล่างเพื่อนๆเห็นเงินไหม เห็นไหมคือถ้าเกิดเพื่อนๆปั่นเกรดลงรีลงรีลงรีเรื่อยๆมันจะได้เงินเยอะครับ เพราะมันจะได้โบนัสตรงนี้แล้วก็ได้ในส่วน quest ด้วย quest มันจะบอกลงเกรดสิบทียี่สิบทีสามสิบทีมันจะรีไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะต่อไปวิธีลงนะ อันนี้หมีบอกเลยนะ ของของหมีเวลาหมีเล่นใช่ไหมหมีจะเน้นลงแต่ม่วงกับทองครับ เพราะว่าทองมันจะเป็นของเอาไว้อัปเกรดแคมป์เลเวลอาวุธนะฮะที่สำคัญนะครับ ส่วนของม่วงก็เหมือนกันจะได้พวกธาตุ จะได้พวกธาตุแล้วหมีบอกเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้คุ้มเนี่ยเพื่อนๆควรต้องปั่นเลเวลตัวละครให้ไวครับ ถ้าเกิดปั่นเลเวลตัวละครไวเห็นไหมเมื่อก่อนมันไม่ drop ของม่วงเห็นไหม ตอนนี้ drop ของม่วงแล้วเห็นไหมสบายเลยสี่สิบห้าสิบเห็นไหม เพราะนั้นอย่างที่หมีบอกครับปั่นเลเวลให้ไวสำคัญมากสามหก สามเจ็ดจะสบายเดี๋ยวสี่สิบเดี๋ยวก็มีของทอง drop ทีนี้เราก็ลงแต่เกรดครับม่วงกับทองแค่นั้นเอง เออฟ้าหมีไม่แนะนำให้ลงเพราะว่าเพื่อนๆลงไปเนี่ยมันจะเสีย point ตรงนี้ด้วยกุญแจมันไม่คุ้มเลย เพราะว่าสิ่งที่ได้มา มันไม่ได้ธาตุครับ มันไม่คุ้มอ่ะอาถ้าทำหมีนะ ตอนนี้แล้วแต่เพื่อนๆ ต่อไปวิธีรีหาอันนี้สมมติหมีมีม่วงสองใช่ไหมอ่ะหมีจะเข้าไปเก็บให้หมดก่อน ม่วงกับทองเก็บแค่ม่วงกับทองพอ ตอนนี้ขออนุญาตเข้าไปเล่นด้วยเลยนะครับ ต้องตีสองรอบนะ เสียเวลาเพื่อนๆสักนิดนึง หมีจำไม่ได้จบเกมมันได้ตังค์หรือเปล่าจำได้ว่ามันได้นะ
Hunters, please hurry. This is an emergency.
เวลาเหลือเกมนี้มันเยอะฮะ
Now, let's get started.
คือเดี๋ยวหมีบอกให้ฟังก่อนว่าเจอเซนโบซากุระทาเคโยชิ นี่เข้าไปหายไปหลอดเอาละ
I'll cut you in an instant.
จบกันตัวแล้วแหละไม้ตายครับโอ้โหโอ้โหสามหมื่นแล้วก็ไปยังเข้าไปสองแสนครับแรงไหม
It's over.
บอกแล้วบอกแล้วถ้า attack เยอะๆคีทีตอนนี้มีสองแสนนะดูดิบอสหกสิบหลอดแป๊บเดียวครับ แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆปั้มเล ปั้นเลเวลมาให้สูงๆเนี่ยเพื่อนๆต้องมีค่าพลังเยอะด้วยนะไม่งั้นมันลงเกรดไม่ได้จะลำบากครับเกรดมันประมาณห้าหก หมื่นตอนนี้
That was nothing.
Arise เห็นไหมเราจะได้ เอ็กซ์ พี อยู่ที่พันสามนะครับแล้วก็ได้ของมาด้วยบางทีโชคดีเป็นของม่วงเลยก็ดี เห็นไหมอันนี้สำคัญคือธาตุธาตุจำเป็นต้องเก็บไว้ครับเพื่อนๆเวลาลงเนี่ยหมีบอกเลยนะควรจะลงม่วงกับทองไม่ควรลงฟ้าอย่างที่บอกเพราะว่ามันได้ธาตุ อ่าตอนนี้มีเหลือสุดท้ายขอขอเวลานิดนึง เห็นไหมเนี่ยเราเคลียร์ตามจำนวนที่เขาบอกเห็นไหมเราก็จะได้ตังค์เรื่อยๆเนี่ยหมีลงแค่นี้แหละตังค์มันก็วน สบายสบาย เอ้ยตะกี้มันได้ตังค์เพราะว่าหมีไม่ได้ดูอะ <laughs> ลืม มาเดี๋ยวขออีกรอบกันนะครับเพราะเดี๋ยวจะรีให้เพื่อนๆดูด้วยแหละ
Hunters, please hurry. This is an emergency.
Now, let's get started.
จบแล้วสินะ ยังไม่ตกติดเกาะอีกนิดเดียวครับไม่เป็นไรครับเกาะแป๊บเดียวแตกครับบอกเลย
Flash.
เรียบร้อยครับ เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลานะแล้วมีงบหน่อยอ่ะ รีเกตทั้งวันทั้งคืนเลยครับแป๊บเดียวเลยเพื่อนๆจะกลายเป็นเลเอ่อ hunter อันดับหนึ่งแน่นอนนะครับ
Time for a counterattack.
ได้เงินหรอวะเนี่ยมาดูเงินเลยตรงเลยอ๋อได้เงินนะครับพันสามได้เงินด้วยได้เงินแต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวมีแนะนำให้วันหนึ่งรีเกตได้ประมาณยี่สิบกว่ารอบนะอ่ะต่อไปในเมื่อเราลงม่วงกับม่วงกับทองเสร็จหมดแล้วเราก็กดรีตรงนี้ครับแต่จะมีเทคนิคนิดนึงนะอันนี้เดี๋ยวแนะนำให้นะครับนะเห็นไหมก่อนรีเกตมันจะบอกบอกว่านี่เอ้ยเกตแดงมียังไม่ลงเหรอลงไปแล้วนี่อ๋อเหลือแค่อันเดียวนะครับนี่เพื่อนๆพยายามปรับเลเวลให้สูงที่สุดเลยแต่เพื่อนๆต้องลงไหวด้วยนะครับเฮ้ยอันนี้มัน map ใหม่ว่ะเฮ้ยหมีมา map ใหม่เฉยเลยว่ะโอ้ map ใหม่เกรดเพิ่มครับเกรดเพิ่มนะโอ้โหยีเลยครับอันนี้เทคนิคของหมีนะสมมติถ้าเกิดหมีรีไปเป็นฟ้าหมดเลยใช่ไหมหมีจะไม่ตีนะหมีจะทำไงใช่ป่ะเพื่อนๆเห็นขวาล่างไหมมีเวลาสิบนาทีใช่ป่ะให้เพื่อนๆไปเล่นเนื้อเรื่องไปลงดันอะไรครับอย่าไปกดรีเพชรตรงนี้นะมันจะเสียเสียดายถูกไหมหลังจากที่เราไปลงดันลงอะไรเก็บอะไรเสร็จหมดแล้วสิบนาทีเราค่อยกลับมาใหม่ครับอันนี้คือวิธีเล่นนะมันจะได้ไม่เปลืองเพชรไงเพราะว่าถ้าเกิดเราไปรีตรงนี้จะเสียฟรีนะสามสิบเห็นไหมครับเสร็จแล้วทำไงต่อหมีก็ถ่ายด่านครับเห็นไหมแดงแดงเนี่ยโอ้โหไอเนี่ยไอเนี่ยของดีเลยเนี่ยเนี่ย up player skill player นะครับเนี่ยไอพวกนี้ต้องใช้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใช้นะไอพวกนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องพยายามตีเกรดเพื่อนๆท่องเลยเกรดม่วงเกรดทองแล้วก็เกรดแดงยังไงก็ต้องตีครับยังไงก็ต้องตีฟ้าไม่ต้องไปตีอย่างเดียวพอเอ่ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำเรื่องต่อไปเป็นเรื่องการเติมนะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยก็แนะนำให้รีเกตวันละประมาณสองรอบรีกุญแจประมาณวันละสองรอบก็พอรีกุญแจก็คือตรงนี้นะครับกดเออตรงกุญแจข้างบนเนี่ยรีไปเลยครับเนี่ยเอาสักสองรอบแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นสายเติมก็สามารถจัดหนักไปได้เลยครับวันละสองพันสี่นะรีแบบจุกๆเลยสุลต่านอะไรประมาณนี้นะต่อไปก็คือการเติมแพ็คใช่ไหมถ้าเธอถามหมีเนี่ยตอนนั้นหมีเคยบอกแล้วอะไรคุ้มไม่คุ้มแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดในในในนี้อีกสักนิดนึงเลยแล้วกันนะครับอันนี้บอกเลยนะถ้าเล่นยาวๆเติมแพ็คซ้ายแบบไม่ต้องคิดเลยครับเห็นไหมรายวันหนึ่งตั๋วต่อไปรายวันกวาดล้างเราสามารถกวาดล้างเกรดได้อันนี้ดีนะดีตรงไหนรู้ป่ะสมมุติเราเราไปเจอเกรดที่เป็นสีแดงพลังมันเยอะครับเราเล่นไม่ผ่านเรากดกวาดล้างได้เลยเกรดแดงไม่ค่อยออกบ่อยหรอกจริงๆแล้วอะอย่างตะเกียต่อไปก็คือใช้งานสนับสนุนการพัฒนากวาดล้างนะครับแต่มันที่ดีก็คือเนี่ยครับเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันดีตรงเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับกับ อี เอ็กซ์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่เติมพาร์ทกับไม่เติมพาร์ทตรงนี้จะห่างกันนะตรงนี้จะห่างกันนะครับ นี่เห็นไหมเขาบอกอยู่ buff โกค่าประสบการณ์รายวัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมีบอกเลยนะ คนคนเติมแพ็คเนี้ยกับไม่เติมแพ็คเนี้ยตอนนี้เลเวลห่างครับ ยิ่งถ้าผ่านไปนานๆยิ่งห่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีงบประมาณก็ลงทุนสักนิดนึงเถอะ คิดซะว่าเกมสนุกสนุกแล้วกันให้เขาหน่อยละสองสี่เก้าเองนะ มาเติมผ่านหมีก็จะถูกลงนะ เหลือสักร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้ เออเขารับเติมหรือยังนะ คือหมีเป็น คือหมีจะพูดไงดีอะหมีเป็นคนเล่นอย่างเดียวครับหมีไม่ได้รับเติมนะหมีเป็นรับเติมแต่มันคืออยู่ในเครือหมีเพื่อนๆงงไหม คือหมีมีคนทำอันนี้ตรงนี้ด้วยตรงหมีจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับลองทักไปถามดูก็ได้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่หลายวันน่าจะต้องเติมได้แหละ เออต่อไปเป็นในส่วนแพ็คไหนคุ้มอีกใช่ไหมครับอันนี้มีขออนุญาตแนะนำนะเพราะว่าหมีเติมอยู่แค่นี้แหละนี่แพ็คนี้นะครับสามสิบห้าบาทมันจะเติมได้ห้าอันต่อห้าอัน ห้าแพ็คต่อหนึ่งวันตกประมาณสามห้าสิบห้าประมาณร้อยเจ็ดสิบเพราะมีห้าบาทใช่ไหมห้าห้ายี่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้เพื่อนๆต้องไปลองวิเคราะห์ดูแต่ถ้าถามหมีคุ้มครับถ้าถามหมี ถ้าถามหมีคือหมีบอกเลยว่าคุ้มเพราะว่าเราจะได้กุญแจคือสิบห้าดอกแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ไอ้ตรงเนี้ยแต่ไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยไม่เท่าไหร่ไอ้ตรงนี้ก็ดี ไอ้ตรงนี้ต้องมีไว้เยอะๆเพราะเดี๋ยวเราต้องไปตีบวกสิบสี่ทั้งตัวนะครับเดี๋ยวเราต้องทำของห้าสิบนะ มันใช้เยอะของห้าสิบตีบวกใช้เยอะนะครับ แล้วมันคุ้มยังไงใช่ไหม เออเดี๋ยวขออนุญาตพาไปครับเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้กุญแจสิบห้าอันเราก็ไปรีลงแต่ม่วงทีนี้เวลาตีม่วงตีม่วงตีแดงตีทองเนี่ยมันจะได้ เอ็กซ์ พี up level ครับ เอาแบบเอาเอาแบบที่หมีลองใช่ไหมลงประมาณสิบตาหมีมีตีตีอาวุธอะประมาณสามร้อยขวดขวด มันคุ้ม ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อร้อยเจ็ดสิบเก้านะไอ้แพ็คตะเกียบหมีลองไปทีนึงแล้วแม่งขึ้นมาแค่สี่เลเวลสู้มาซื้อรีเกตอย่างนี้ก็ลงไปคุ้มมาเยอะแต่คือมันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆไปเกรดเลเวลสูงหรือเปล่าถ้าไปเลเวลสูงมันจะได้เยอะครับตามที่เขาให้อะนะ เนี่ยตะกี้หมีลงไปสองตาได้เจ็ดขวดใช่ไหม เออรู้สึกดันแดงมาได้เยอะมั้งอ่ะตะกี้มันมีดันแดงอยู่เดี๋ยวหมีไปลองให้ดูครับว่าดันแดงคุ้มไหม เนี่ยอันนี้แหละดันแดงเห็นไหมเฮ้ยพลังมันเท่าไหร่สี่หมื่นเก้าเหรอน้อยมากเลยอ่ะ คืออย่างที่บอกถ้าเราเติม part ตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมีให้เราอ่ะกดกวาดล้างอันนี้หมีกวาดไปหมดแล้ว เพราะเพราะว่าหมีไปเจอดันแดงอันนึงพลังมันเท่าไหร่วะตอนนั้นเจ็ดหมื่น แต่ตอนนั้นพลังหมีแค่ห้าหมื่นหมีก็เลยกดกวาดล้างไป คือกวาดล้างนี่เอาไว้กวาดล้างดันแดงถ้าเราลงไม่ไหวประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตลงดันแดงให้ดูแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้หมีสบายมากเลยพลัง พลังได้จากมาการตีบวกนั่นแหละแล้วก็ทำของเอาบวกสิบสี่ทั้งตัวนะครับสามตัวแค่นี้เอง อ่ะต่อไปวิธีการทำพลังหนึ่งแสนใช่ไหมเอาแบบง่ายๆเลยนะแค่ไปทาแค่ไปทำของครับห้าสิบ
So, let's try.
ห้าสิบห้าสิบห้าใส่ทั้งตัวใส่ใส่ตรงเซตด้วยนะมันจะได้โบนัสแล้วเพื่อนๆตีบวกสิบสี่ให้หมดเลยบวกสิบห้าไว้ก่อนเอาบวกสิบสี่ทั้งตัวก่อนสี่ชิ้นสาม สี่ตัวละครนับพระเอกด้วยชินอูด้วยนะ ครับ
This will really help me grow.
ดูดิดันแดงโหดไหมครับแต่พลังห่างเราน่าจะสบายนะครับ
Pursue.
โอ้โห
I'll end it.
ปืน
Now!
ปืนนี่ไอปืนแสงนี่แรงนะมียิงทีสองแสนกว่าเวลาใช้ ultimate อะ นะยิงทีสามหมื่นห้า ออล่าออล่าออ ล่า
It's over. This is the end! I'll end it. Now!
น่าจะสบายครับ เดี๋ยวเรามาดูเงินดีกว่า
This is the end! You can't avoid
คือลงเกตมันได้หลายต่อไงที่หมีจะสื่อ คือจบดันได้พันสามใช่ไหมแล้วก็ได้จากเอ่ออีเวนต์ข้างล่างอ่ะของเกตตะกี้สามสามสามต่อถูกไหมอีกอันหนึ่งก็คือเป็นภารกิจลงเกตครับ
I'll end this!
mission อ่ะยิ่งลงเกตเยอะมันก็ยิ่งได้ตังค์ประมาณนี้นะครับ อ่ะบอสโอ้โหอะไรนี่คือบอสจริงเหรอเนี่ย
I'll end it. Now!
อ๋อไม่ใช่บอสต้องตกใจเลย
It's over.
โดนจินอูออร่าออร่าแป๊บเดียวตาย เลยเวรกรรม
This is the end!
นี่โอ้โหคาตานะฉันหล่อเหลือเกินโอ้โหฉันคือเวอร์จิล Too slow too slow มาคัดนะครับเดี๋ยวลองมาดูที่มาคัดเก่งขนาดไหนนะ ครับ
There's been a change in the atmosphere.
เอาไปก่อนเลยอีกิทลงมา ช่วยหน่อยเร็วนี่ได้เลยครับเอาท่านจินอูนี่อีกิททุบกระบาลครับ
Too slow. I'll crush you.
พี่ฮาวังมาหน่อยเออพี่ฮาวังทีบที่ห้าหมื่นเอาดิเอาเอาวังเอาวังมาทางโหดเลย
Enough with the jokes. There's been a change in the I'll cut you in an instant.
เอาละจบ กันตรงนี้แหละแกมีสิบห้าหลอดฉันเชือดพวกแกตอนนี้เลยละกันเอาไปหกหมื่นสามเจ็ดหมื่น เก้า
It's over.
แล้วก็ยากบึ้กเจ็ดเอาเท่าไหร่แสนเจ็ดนะครับหายไปสิบหลอดโดนของแค่พระเอกคนเดียว
Red Flower Technique Type one,
Too slow
Falling Plum Blossom.
เออโอ้โหบอสมันหนีว่ะหนีเหรอหนีเหรอ
I'll back you up.
นี่โอ้โหเจอพี่แบ็คกระโดดถีบเข้าไปหน้าสั่นเลยนะ เจอท่าปืนหน่อยครับเออเอาไปห้าหมื่นเจ็ดครับบอกเลยเอา
I'll crush you.
พี่ฮวังกระโดดถีบมาหน่อยเออเรียบร้อยครับอะไรด่านเอสโอ้โหมันด่านแดงมันง่ายเลยเนี่ย
I still have a long way to go.
จงตื่นขึ้นมาพวกนาย อ่ะสิ่งเราจะได้นะเห็นไหมได้ของสี่สิบห้า มันจะทำให้เราโหแถมได้ออฟไอ้นี่ด้วยเปิดดันใหม่ด้วยนะครับดีนะ แต่ไม่เสียดายไม่เป็นของม่วงนะครับโหถ้าของม่วงตรงออฟสบายเลย ได้เงินอยู่พันเก้าสิบครับแต่ว่ามันจะได้พวกเนี่ยแต้มเนี่ยพลทหารอัญเชิญองครักษ์แห่งเงาไปอัพดี ก็แค่นี้ครับเทคนิคหาเงินของหมีนะ สรุปคือถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยให้แนะนำว่ารีเกตประมาณสองครั้งก็พอไม่งั้นมันจะเปลืองนะมีรีใช่ไหมยังวะ ถ้าจะเอาไวก็ต้องลงทุนสักนิดนึงครับวันละเออร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกะ กะจะแบบโอ้โหเล่นฟรีเลยแล้วแบบโอ้โหจะเอาเลเวลเท่าคนที่เขาเติมด้วยก็มันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องมีการลงทุนสักนิดนึงนะครับก็ไม่ได้เติมเยอะเนาะ เนี่ยครั้งแรกร้อยห้าสิบครั้งที่สองสามห้าหกร้อย เอาแล้วแต่เพื่อนๆเลยเอาแล้วแต่เพื่อนๆเลยมีงบเท่าไหร่ก็รีไปนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะการรีตรงนี้ลงห้องนึงได้ เอ็กซ์ พี เป็นพันใช่ไหมแล้วก็ได้ส่วนได้เงินมันก็ได้หลายต่อเนี่ยแหละคือคือตรงนี้แหละมันคือจุดที่ว่าทำไมบางคนเลเวลเขาไปไวเพราะเขาว่ารีเกตรัวๆไง แล้วทีเนี้ยเขาลงแต่ดันทองดันม่วงใช่ไหมดันแดงทีเนี้ยเขาก็จะได้เอ่อใบ up level ใบ up level ของอาวุธไวครับเขาเข้าไปแปดสิบสองชิ้นเขาก็จะพลังพุ่งมันก็จะผ่านทุกด่านง่าย โอเคครับ อันนี้หมีบอกทุกอย่างของหมีที่หมีรู้ทั้งหมดแล้วนะ ก็เวลาว่างๆก็อย่าลืมมาขุดด้วยนะครับ พวกเกรด S มันได้เงินเยอะนะ พวกเกรด S มันได้เงินเยอะนะครับ อ่ะก็ขอให้คนเล่นเกม Solo Leveling Arise อย่างมีความสุขนะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาแต่เออ ใช่มันมีอีกแพ็คนึงนี่นี่นี่หมีลืมเลยว่ะมันมีมันมีแพ็คเงินขายหมียังไม่เคยกดอ่ะเดี๋ยวกดให้ดู เห็นมานานแล้วแพ็คนี้แต่เงินหมีไม่เคยขาดนะ เงินหมีไม่เคยขาดนะครับ นี่มันมีแพ็คเนี้ยเนี่ยเห็นไหมจะได้รับโกยี่สิบสี่ชั่วโมง เมื่อใช้จะได้รับโกเป็นจำนวนยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวหมีลองให้ดูได้เงินสองแสนห้าด้วย โอ้ยไอสุ่มอยากไปคาดหวังเลยออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่ะลองให้ดูครับ สี่ร้อยห้าสิบเพชรฟ้า ไอแพ็คสุ่มนี่หมีไม่ค่อยแนะนำว่ะ แต่ถ้าออก rune ได้ก็ดีครับ แต่มันก็สุ่มอะ อันนี้เป็นแพ็คเอาไว้ทำอาวุธตัวละคร มีใครอยากให้หมีลองไหม มีใครอยากให้หมีลองไหมหรือหมีจัดให้สักอาวุธหนึ่งไหม ถ้าจะทำนะ เอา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 อาวุธเอาอาวุธใช่ไหมหมีแนะนำว่าให้ทำพี่ฮาวังครับฮาวังไอโรนซ่าเนี่ย เพราะ damage มันแรงสุดในเกมแล้ว ถ้าเกิดตีบอสนะ เพราะว่าหมีมองแล้วก็คือคือเกมเนี้ยหลักๆใช่ไหม ถ้าหมีเอาเอมม่าบวกแบ็คเนี่ย มันเกาะมันแตกอยู่แล้วไง ทีนี้ก็เหลือแค่ damage ใช่ไหมก็เอาถ้าจะทำก็ทำฮาวังอะ หรือถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยก็ทำพี่แว่นไปเลยครับ เปิดช่วงนี้ก็อาจจะต้องเปิดตู้พี่แว่นสักนิดนึงนะครับ นี่เปิดตู้พี่แว่นไปเลยครับ เวลาเปิดมันจะได้ตั๋ว เอ้ยมันจะได้เต๋า แล้วก็ไปหมุนอาวุธแกฟรี มันก็ดีแต่หมีไม่มีตัว ตอนนี้ตัวหมีครบ เกือบจะครบหมดแล้ว ขาดพี่แว่นกับไอ้นั่นนะตัว buff พี่มินอ่ะเออ แต่หมีไม่ต้องแล้วจริงๆแค่นี้หมีเล่นได้แล้วไงมันไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่ามันก็ tier S หมดอะประมาณนี้นะครับ เออใช่เดี๋ยวหมีใช้ให้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีเพื่อนๆไปเติมนะครับวันนี้หมีไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวหมีลองให้แล้วกันนะ อันนี้เคยในชีวิตนี้มันเคยออกแดงไหม แค่เพชรกูยังไม่เคยเห็นเลย กุญแจอะไรวะเนี่ยอ๋ออุ้ยดีครับอันนี้ไปหาเครื่องประดับนะ อืม นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ กดใช้งานแม่งเลย แล้วเท่าไหร่วะสองหมื่นห้าเองเหรอโอ้โห คือมันบอกบอกว่า มันคิดมาจาก มันมันคิดมาจากด่านที่เราไปไกล อันนี้หมีไม่รู้ มันคิดจากด่านที่เราไปไกลหรือคิดจากเลเวลเราหรือเปล่า อันนี้หมีไม่รู้นะ แต่เลเวลของหมีกระดานของหมีได้แค่สองหมื่นห้าเพื่อนๆก็ชั่งใจดูก็ได้นะครับ แต่จริงๆมันก็คุ้มอยู่นะ กดไปเลยแล้วกันครับ อ๋อ hot time เออ ก็ได้ มันก็ได้อยู่นะ เออ เฮ้ย มันได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห ตั้งมีเหลือๆเลย ก็อ่ะ เอาเป็นว่าเผื่อเพื่อนๆที่ ที่ขาดจริงๆแบบ โอ้โห ลงแดงไม่มีเงินจริงๆ ก็ซื้อแพ็คตะกี้ก็ได้นะ คุ้มอยู่นะครับ ได้เงินอยู่ ไปแล้วไปเลยอะซื้อแพ็คเดียว คุ้มไปไหนแล้ววะ อันมันอันไหนอะ มีเติมอีกแพ็คหนึ่งนะ นอกจากรายเดือนมีเติมแพ็คเนี่ยครับ เคลียร์เคลียร์ดันเห็นไหม chapter เห็นไหมมันจะได้เงินเยอะดูดิเห็นไหมห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่น เอ่อแสนแสนแสนเยอะครับ เนี่ยตกหลักๆมีเติมรายเดือนแล้วก็แพ็คเนี้ยแหละ ตอนนี้หมีเติมอยู่ใช่ไหมน่า คือหมีจะบอกว่าหมีไม่ได้เติมไหม คือ จะพูดว่าไงดีอะหมีทำงานให้เขาแล้วกันหมีพูดแค่นี้ แต่ว่าไอไอที่กดไปเนี่ยมันน้อยมาก หลักๆก็รายเดือนแล้วก็ไอ้นั่นครับอะไรนะ ผ่านด่าน mission แค่นั้นเองหลักๆอะนะ อ่าเอาไปนว่าเผื่อผู้เล่นคนไหนอยากให้หมีช่วยอะไรเกี่ยวกับ Solo Leveling Arise ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยได้ อย่างเช่นแบบไอ้ไกด์เงินอันนี้ก็คนขอมาหมีก็จัดให้เลยครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ